การงดเว้นจากบาป พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมไว้ว่า การงดเว้นจากบาปนี้เป็นมงคลสูงสุด การเว้นจากบาปเนี้ยเป็นมงคลว่าด้วยการปรับเตรียมสภาพจิตใจให้พร้อม ชื่อว่าบาปเป็นสิ่งที่ชั่วไม่ดี บาปก็เหมือนกับสิ่งที่สกปรก เราก็ต้องชำระล้างทำความสะอาดเหมือนกัน แต่วิธีการชำระล้างนั้น อาจจะต่างจากการทำความสะอาดร่างกายเท่านั้นเอง คนเราจะสวยจะงามทั้งภายนอกและภายใน เราก็ต้องชำระล้างทำความสะอาด สิ่งสกปรกจากร่างกายเสียก่อน ฉันใด จิตใจของเราก็ต้องชำระล้างทำความสะอาด สิ่งสกปรกออกจากจิตใจ ฉันนั้นเหมือนกัน ก็คือกิเลสความโลภความโกรธ ความหลง นี่แหละเรียกว่าบาป บาปมันทำให้จิตใจเศร้าหมองภายใน มันจึงสกปรก สิ่งไม่ดี เมื่อไรที่เราพยายามขจัดมันออกไปเรื่อยๆ ด้วยการทำความดี รักษาศีล เจริญภาวนา มันก็จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยยกสูงขึ้น สูงขึ้นจากสิ่งไม่ดี เมื่อเราพยายามทำคุณงามความดี การจะทำบาปนั้นก็ตัดไปได้เลย เพราะเราไม่เปิดโอกาสช่องว่างให้มัน บาปคืออะไร บาปก็คือสิ่งสกปรก เศร้าหมองทำให้จิตใจตกต่ำ คำว่าบาป ตัวนี้ตามศัพท์แปลว่า ชั่ว ไม่ดี เลวทราม เศร้าหมอง เสื่อมเสีย ลักษณะของบาปก็คือ สิ่งที่ชั่วไม่ดีทุกอย่าง ทำไปแล้วเป็นบาปทั้งสิ้น ไม่ว่าจะบาปน้อยบาปมาก ถือว่าเป็นบาปทั้งนั้น เมื่อทำไปแล้วก็จะต้องรับผลของการกระทำนั้น ก็คือความเป็นทุกข์ ความเดือดเนื้อร้อนใจทั้งร่างกายและทางจิตใจ สภาพจิตใจของผู้ทำบาปนั้น จะมีความขัดข้องขุ่นมัว เศร้าหมอง เป็นจิตที่สกปรก ไม่เบิกบานแจ่มใส นี่คือลักษณะของบาป ไม่ใช่แต่บาปเท่านั้น บุญกุศลคุณงามความดีต่างๆ มันก็เกิดจากการกระทำของตัวเองทั้งนั้น ไม่ได้เกิดจากใคร แต่บางศาสนาบางลัทธิ ถ้าไม่เชื่อพระเจ้า พระเจ้าก็จะลงโทษ เป็นบาปชั่วลูกชั่วหลาน พ่อแม่เป็นบาป ลูกก็ต้องรับผลกรรมต่อจากพ่อแม่ด้วย หรือแม้แต่บางศาสนา เมื่อทำบาปแล้ว เขาก็มีการล้างบาป ถ้าใครทำบาปแล้ว ไปสารภาพกับพระเจ้า พระเจ้าก็จะยกโทษบาปให้หมด แต่ในทางพระพุทธศาสนานั้น บาปไม่สามารถยกโทษให้ได้ ไม่เหมือนกฎหมายบ้านเมือง อาจจะลดโทษ หรือหย่อนโทษให้ได้ แต่บาปที่เราทำนั้นน่ะ มันยังอยู่ภายในจิตใจของเรา บาปมันยังไม่หายไปไหน อย่างพวกที่ทำรัฐประหารอย่างเงี้ย หรือว่าปราบปรามฆ่าประชาชนตายอย่างเนี้ย ออกกฎหมายยกโทษให้ตัวเองพ้นผิดได้ แต่บาปนั้นมันไม่ได้ไปไหน ตัวบาปนั้นอ่ะมันยกโทษให้ไม่ได้ จะยกโทษอย่างไรก็ยกโทษไม่ได้ เพราะมันเป็นกฎธรรมชาติ และพระพุทธเจ้านั้นถือว่าบาปเนี่ยติดกันไม่ได้ ใครทำคนนั้นก็ต้องได้รับผลของบาปนั้น อย่างพระพุทธเจ้าตรัสในพระคาถา ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า บาปย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่ทำบาป ใครทำบาป คนนั้นก็เศร้าหมองเอง ใครไม่ทำบาป คนนั้นก็บริสุทธิ์ ถามว่าถ้าเกิดเราทำบาปแล้วเนี่ย เราอยากจะล้างบาปนั้นน่ะ เราจะทำยังไง ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ไม่ว่าบาปก็ดี บุญก็ดี เมื่อเราทำสิ่งใดไว้ สิ่งนั้นก็จะติดฝังลึก สั่งสมอยู่ในจิตใจของเรา จิตของเราเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับ memory card เก็บรวบรวมข้อมูล ทั้งที่ดีและไม่ดี เมื่อไรที่จิตของเราสั่งสมสิ่งไม่ดีมากๆ มันก็จะแสดงอาการออกมา ทางกาย ทางวาจา ให้เห็นเป็นรูปธรรม ในด้านกลับกัน เมื่อไรที่จิตของเราสั่งสมแต่คุณงามความดีแล้ว มันก็จะแสดงออกมาทางกาย ทางวาจา ด้วยความเบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ถามว่าในทางพระพุทธศาสนานั้น ล้างบาปได้ไหม ในทางพระพุทธศาสนานั้นใช้การเว้น เพราะบาปไม่สามารถลบล้างได้ ต้องงดเว้นจากการทำบาป แล้วทำบุญเพิ่มเติมเข้าไปให้มากๆ ยกตัวอย่าง คนที่เคยทำบาปไว้ เช่น เราเคยฆ่าสัตว์ หรือด่าว่านินทาให้ร้ายคนอื่น แล้วเรามาสำนึกผิดด้วยการทำความดี ทำบุญให้มากๆ บาปไม่ได้หายไปไหน แต่บาปนั้นน่ะ มันแค่จืดจางลงไปเท่านั้น ถ้ามันจะให้ผล มันก็ให้ผลช้า มันจะติดตามไม่ทัน เพราะบุญมันมากกว่า อย่างเกลืออย่างเนี้ย มันมีความเค็ม เมื่อเราเติมน้ำเข้าไปมากๆ ความเค็มมันก็จะจืดจางไป แต่ความเค็มนั้นน่ะ ก็ยังเหลืออยู่ เหมือนอย่างยาพิษ ถ้าเรากินเข้าไป ถ้าพิษร้ายแรงก็ถึงกับตายได้เลย แต่ถ้ายาพิษนั้นใส่ส่วนผสมหรือน้ำเข้าไปมากๆ ยาพิษนั้นน่ะ ถึงจะมีอยู่ก็เหมือนไม่มี เพราะมันจืดจางไป บาปบุญก็เหมือนกัน เมื่อเราทำบุญไว้มากๆ ไม่ได้หมายความว่าบาปนั้นน่ะหมดไป มันแค่จางลงไป กำลังแห่งบาปนั้นน่ะมันลดน้อยลง บุญกุศลคุณงามความดีก็เหมือนกัน ไม่มีอะไรจะมาลบล้างบุญกุศลคุณงามความดีของเราได้ คือไม่สามารถลบล้างด้วยคำพูดของคนอื่น แม้แต่ตัวเราเองก็ลบล้างออกไปไม่ได้ เพราะความดีไม่สามารถเอาบาปมาลบล้างได้ เราอาจจะเข้าใจว่าทำดีมาตลอด แต่พอมาทำความชั่วทีเดียว ความดีหายหมด ไม่ใช่อย่างนี้เลย การทำบุญทำบาปไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย ไม่ว่าจะทำน้อยทำมาก ก็มีผลเป็นความดีเท่าที่เราทำ ไม่สามารถนำบาปหรือบุญมาหักล้างกันได้ บาปเมื่อเกิดขึ้นในจิตใจของเราแล้วเนี่ย มันไม่สามารถล้างออกได้ แม้แต่บุญก็ไม่สามารถลบล้างออกไปได้ ในทางพระพุทธศาสนานั้น มันไม่สามารถลบล้างออกไปได้ แม้แต่บุญก็ไม่สามารถลบล้างออกไปได้ ในทางพระพุทธศาสนานั้น เมื่อทำบุญไว้ ก็ย่อมต้องเสวยผลบุญของตัวเอง ในทางกลับกัน เมื่อทำบาปไว้ก็ต้องเสวยผลบาปเหมือนกัน แล้วแต่จะให้ผลช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง ให้เข้าใจว่า ใครทำอะไรไว้ ก็ต้องได้รับผลของการกระทำของตนเอง ไม่มีใครรอดพ้น ไม่มีใครรอดพ้นจากการกระทำของตนเองได้ พูดแต่โทษของการทำบาป แต่ไม่พูดถึงวิธีที่จะไม่ให้บาปมันเกิดขึ้นได้ จริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรมาก เพียงแต่เราเนี่ยต้องมีความละอายที่จะทำบาป แล้วก็มีความเกรงกลัวที่จะทำบาป แค่นี้เราก็ตัดการทำบาปไปได้เลย แต่บางทีก็ทำโดยหลงลืมขาดสติ ทำโดยไม่ได้มีเจตนา คำว่าสตินั้นก็คือความระลึกรู้เท่าถึงอารมณ์ในสิ่งนั้นๆ สติมันเป็นแค่ปลายเหตุ ตัวความละอายและความเกรงกลัวต่างหาก มันคือต้นเหตุต้นตอของการทำบาป บางคนมีสติสมาธิดี ไม่ได้หมายความว่าเขาเนี่ยจะทำบาปไม่ได้ เคยได้ยินไหม ฆ่าผู้อื่นหรือทำร้ายผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน นั่นก็แสดงว่าผู้กระทำนั้นน่ะ ต้องมีสติสมาธิเป็นอย่างดี ทำโดยการวางแผนมาแล้ว สติและสมาธินั้นน่ะจำเป็นมาก ต้องใช้ให้ถูกที่ถูกทาง ถูกวิธี ฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปไปด้วย และต้องมีกันทุกคนด้วย ที่เขาทำความชั่ว ทำสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเนี่ย ก็เพราะไม่มีความละอายและความเกรงกลัวต่อบาปนี่แหละ ความละอายและความเกรงกลัวนี้แหละสำคัญมาก เพราะมีความละอายจึงไม่กล้าทำบาป ละอายอย่างไร ละอายกลัวญาติพี่น้องวงตระกูลจะเสื่อมเสีย นึกถึงหน้าที่การงาน นึกถึงการศึกษาของตัวเอง นึกถึงอายุของตนเอง นึกถึงหลักธรรมคำสอนต่างๆ เมื่อมีความละอายก็ไม่กล้าที่จะทำบาป แต่ว่าละอายนั้นน่ะ ก็ต้องมีความเกรงกลัวไปด้วย เพราะถ้าไม่เกรงกลัวต่อบาป ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองแล้วเนี่ย ก็จะทำบาป ความละอายก็ไม่มีความหมาย ความละอายและความเกรงกลัวต่อบาปนั้น ต้องมาด้วยกัน บางคนไม่ละอายทำความชั่ว แต่ถามว่ากลัวบาปไหม กลัว คือกำลังจะบอกว่า พวกที่กลัว หรือพวกที่ละอาย แต่ก็ยังแอบทำ ถ้าคนไม่รู้ไม่เห็นก็จะแอบทำ พอโกงได้ก็โกง แต่พอทำผิดแล้วเนี่ยก็เกิดความละอาย เศร้าโศกเสียใจ ขอโทษขอโพย รู้เท่าไม่ถึงการอย่างเนี้ย จึงต้องมีสติสมาธิเข้าไปกำกับด้วย เพราะสติเป็นตัวระลึกรู้ ทำให้เรารู้ว่าอะไรดีไม่ดี สมาธิเป็นตัวทำให้ไม่ประมาทพลั้งพลาด บางทีเราก็มีความละอายและก็มีความเกรงกลัวด้วย แต่เกิดความประมาทและขาดสติ จึงทำให้เราทำผิดพลาด หลงทำบาปไป ความละอายและความเกรงกลัวต่อบาปเนี่ย จึงเป็นคุณธรรมคุ้มครองโลก คือทำให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ไม่เบียดเบียนทำร้ายกัน พระพุทธเจ้าทรงอุปมาไว้ว่า ก้อนเหล็กสองก้อน ก้อนหนึ่งเย็นแต่เปื้อนโคลน อีกก้อนหนึ่งร้อน มีไฟลุกแดง คนฉลาดเนี่ยย่อมรังเกียจไม่จับก้อนเย็นที่เปื้อนโคลน และไม่จับก้อนร้อน เพราะกลัวร้อน ก็คือ คนที่มีความละอายย่อมไม่จับเหล็กก้อนเย็น เพราะรังเกียจสิ่งสกปรกจากโคลนตม และคนที่มีความเกรงกลัว ย่อมไม่จับเหล็กก้อนร้อน เพราะกลัวภัยในอบาย มงคลข้อนี้ถือว่าเป็นการปรับเตรียมสภาพจิตใจให้พร้อม คือการงดเว้นจากการทำบาปทั้งหลาย ด้วยทางกายทางวาจา และก็ทางใจ จึงถือว่าเป็นมงคลสูงสุดแก่ชีวิต